บทสาธยายเรื่อง ชีวกัมพวนสูตรที่หนึ่ง เจริญสมาธิ เพื่อให้สิ่งทั้งปวงปรากฏตามความเป็นจริง ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ 249 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา ชีวกัมพวนสูตรที่หนึ่ง เป็นพระสูตรที่ห้าแห่ง นวปุราณวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ชื่อพระสูตรนี้ ตั้งตามชื่อสถานที่ที่ทรงแสดงธรรม คือ ชีวกัมพวนัง ซึ่งหมายถึง สวนมะม่วงของหมอชีวก พระสูตรนี้ มีเนื้อหาที่เป็นแก่นธรรมเดียวกับสมาธิสูตร ที่ได้เคยสาธยายไปแล้ว แต่ได้เปลี่ยนคำกริยาที่สำคัญ จากปชานาติ ซึ่งหมายถึง ย่อมรู้ มาเป็น โอกายติ ซึ่งหมายถึง ย่อมปรากฏ เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันไม่อาจแยกจากกันได้ ระหว่างสมถะและวิปัสสนา ด้วยสำนวนที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย ณชีวกัมพวัน ใกล้พระนครราชคฤห์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยพระดำรัสที่หนักแน่นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด เพราะเมื่อภิกษุมีจิตตั้งมั่นแล้ว สิ่งทั้งปวง ย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ก็อะไรเล่าปรากฏตามความเป็นจริง คือ จักษุ ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รูป ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุวิญญาณ ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุสัมผัส ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้ สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง หลักการเดียวกันนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงให้ครอบคลุมไปจนถึงมโนทวารอย่างสมบูรณ์ แล้วทรงตอกย้ำในท้ายที่สุดว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด เพราะเมื่อภิกษุมีจิตตั้งมั่นแล้ว สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. สมาธิ บาทฐานแห่งปัญญา นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระองค์ทรงเชื่อมโยงสมาธิเข้ากับการปรากฏของความจริง ยถาภูตังโอกายติ ไว้อย่างชัดเจนคือ สมาธิเป็นเหตุ ปัญญาเป็นผล ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะจิตของปุถุชนโดยทั่วไปนั้น ฟุ้งซ่าน ไม่มีกำลัง และเต็มไปด้วยอคติ เปรียบเสมือนน้ำในสระที่ขุ่นมัว และถูกลมพัดจนเป็นริ้วคลื่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อน้ำเป็นเช่นนี้ เราย่อมไม่สามารถมองเห็นเงา หรือสิ่งที่อยู่ก้นสระได้ตามความเป็นจริง เงาที่ปรากฏก็บิดเบี้ยว สิ่งที่อยู่ก้นสระก็เลือนลาง ฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่ปราศจากสมาธิ ย่อมไม่สามารถเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงได้ เมื่อเห็นรูป จิตก็ปรุงแต่งไปตามความชอบความชัง เมื่อมีความสุข จิตก็หลงระเริง เมื่อมีความทุกข์ จิตก็เศร้าหมอง ปัญญาที่แท้จริงจึงเกิดขึ้นไม่ได้ แต่เมื่อจิตได้รับการฝึกฝนจนตั้งมั่นเป็นสมาธิ สมาหิโต จิตนั้นก็จะนิ่ง ใส และมีกำลัง เปรียบดังน้ำที่นิ่งสนิทและใสสะอาด เมื่อนั้น จิตจึงจะมีความพร้อมที่จะสามารถสะท้อนภาพของสภาวธรรม คือรูปนามขันธ์ห้า ให้ปรากฏขึ้นได้อย่างชัดเจนตามความเป็นจริง โดยไม่บิดเบือน 2. สัจธรรมมีอยู่แล้ว รอเพียงจิตที่พร้อมจะเห็น คำว่า โอกายติ ซึ่งหมายถึง ย่อมปรากฏ มีความหมายที่ลึกซึ้ง มันบ่งบอกว่า ความจริงเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้น หรือคิดเอาเอง ความจริงเหล่านั้นมีอยู่แล้ว เป็นกฎธรรมชาติดำรงอยู่กับรูปนามขันธ์ห้าของเราอยู่แล้วในทุกขณะจิต ตา มันไม่เที่ยงอยู่แล้ว ความคิดมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว ความสุขมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ จึงไม่ใช่การไปสร้างความไม่เที่ยง แต่คือการเตรียมภาชนะคือจิตใจให้พร้อม คือการทำจิตให้สงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เพื่อที่ความจริงที่มันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินั้น จะได้ปรากฏให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน สมาธิจึงเปรียบเสมือนการเช็ดกระจกให้ใส เมื่อกระจกใสแล้ว เงาที่สะท้อนก็จะปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงของมันเอง 3. เจริญสมาธิทำอย่างไร การเจริญสมาธิในทางพระพุทธศาสนานั้น มีหลากหลายวิธี แต่หัวใจสำคัญ คือการมีสติจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างต่อเนื่อง อาจจะเริ่มต้นด้วยอานาปานสติ คือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก อาจจะใช้พุทธานุสติ คือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า หรืออาจจะใช้กายคตาสติ คือการพิจารณาส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะใช้วิธีใด เมื่อผู้ปฏิบัติมีความเพียร มีสติ และตั้งใจมั่น จิตก็จะค่อยๆสงบจากนิวรณ์ทั้งห้า แล้วรวมตัวเข้าสู่ความตั้งมั่น เป็นอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิตามลำดับ เมื่อจิตมีกำลังแห่งสมาธิเป็นพื้นฐานแล้ว การจะยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา เพื่อให้ความจริงเรื่องไตรลักษณ์ปรากฏขึ้น โอกายติ ก็ย่อมกระทำได้โดยง่าย ดังที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรับรองไว้ในพระสูตรนี้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร